ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1063 ตอน ปู่ให้รางวัลที่ 1มารักษาตัว ตอนที่ 2
หลวงพ่อ ขอให้ โยมเงิน กับโยมนิน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ อย่ามาเบียดเบียน ด้วยอำนาจ ของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจคุณศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง จงปกปักรักษา คุ้มครองป้องภัย ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ที่มีอยู่ก็ให้หายอันตรายอย่าได้พึ่งพาน เดินทางไกลไปทางเรือก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคโศกโรคภัยไข้เจ็บให้หาย นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สมความคิดความปรารถนา ทุกประการ ยะถาวานิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปริตังตุมหังคิปเมวะสมิญจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มะณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ นมัสการครับ เราได้รับพรจากหลวงพ่อพุฒวายโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ศิษย์ผู้รับมรดกธรรมจากหลวงปู่สวง และมีความกตัญญูเป็นเลิศกันแล้ว ต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่างๆถึงความดีใจ ที่หลวงปู่สวง ได้ประทานโชคลาภรางวัลที่ 1มาช่วยให้เธอและสามี มีกำลังใจ ที่จะต่อสู้ต่อไป เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
จ้า
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องสาวชื่ออะไรนะ
น้องสาวชื่อเล่นหรือชื่อจริงคะ
ชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อวนินค่ะ ชื่อจริงค่ะนินค่ะนออีลอลิง
ชื่อนิ่มเหรอ อ๋อ อ๋อนินดำสิดูตัวดำปีสิ
ค่ะนินจานั่นค่ะ
<laughs> นินจาหรือนินตัวนินนี่มันดำนะ นินอ่ะ
ค่ะ จ้า
<laughs> แล้วชื่อจริงล่ะ
กัญญาค่ะกัญญาธรรมจันทร์ค่ะ
อ๋อ กัญญาธรรมจันทร์ แล้ววันนั้นนะที่ไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ
จ้า
นึกยังไงแล้วเอาเลขมาจากไหนอ่ะ
อ๋อมื้อนั้นน่ะบอกค่ะมื้อไอ
อืม
เห็นหวยในดอกไม้นะคะ
อ๋อในดอกไม้ดอกกล้วยไม้ใช่ไหมเห็นแฟนบอก
จ้าดอกกล้วยไม้เห็น35
อืม อืม เห็น 35
แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะถูกมาหลายรอบแล้วนะ
เหรอ
เห็นที่ดอกไม้แต่ว่าถูก มัน
อืม
หลาย3-4งวดอะค่ะ
เหรอ
ตั้งแต
อืม่
37 57
อืม
58
อืม
ถูกมาหมดเลย
เหรอ
จ้า
มันเป็นทุกขลาภหรือเปล่าที่เราป่วยด้วยหรือไง แล้วปู่ก็ช่วยเราทางด้านนี้นะ
<laughs> จ้าก็มีส่วนค่ะก่อนหน้านั้นก็ป่วยมาเรื่อยๆแหละป่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้แหละ
อืม อืม เหรอ
ก็ขอหลวงปู่ ก็มาเห็นหวย35นั่นแหละก็สั่งลอตเตอรี่เขา
อืม อืม
ดีที่เห็นพ่วงถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ดูคลิปของพี่อู๋แล้วที่ว่าที่ร่างปู่ให้พี่อู๋มา235 บาทอ่ะ
แฟนเขาดูหนูไม่ค่อย
อ๋อ
ได้ดูมีแต่ถามแฟน
อ๋อเหรอ
แฟนเขาชอบดูจังซี่แหละแฟนนะ
<laughs> ใช่
<laughs>
พี่อู๋ก็ทำเพื่อหลวงปู่นะ
จ้า
แล้ววันที่ตรวจวันนั้นน่ะตรวจก่อนเหรอไม่เห็นมีอะไรหรือไงไม่ถูกเหรอ
จ้า อ๋อวันที่หวยออกนั่นบ่จ้ะ
เออจ้ะ
วันที่หวยออกมาตรวจที่บ้านพอดีไปธุระมา
อืม
หวยกำลังออกอยู่ในรถอ่ะ
เหรออยู่ในรถเหรอ
เขาก็
เออ
อยู่ในรถอะค่ะก็เลยถูกสองตัวถูกสามตัวท้าย
อืม อืม
แล้วก็สามตัวบน
อืม
จอดรถแล้วก็มาตรวจลอตเตอรี่ที่บ้าน
อ้าว 3 ตัวบนอ๋อที่ถูก522ใช่ไหม
จ้า 522 83
อ่า ก็เลขพี่อูอีกอ่ะ เลขพี่อูเนี่ย
จ้า สองตัวก็ถูก
<laughs> 2 ตัวถูกอีก
แล้วก็ สองตัวถูก83หรือ38นั่นมันนั่นน่ะไอ้ข้างล่างน่ะ
83อืม
แล้วก็ข้างบนก็ถูก 235
อืม แต่ไม่รู้ข้างหน้าเราใช่ไหม
ถูก ข้างหน้ายังไม่ได้ตรวจเลยมาถึงบ้านค่อยมาตรวจอีกทีหนึ่ง
เออ
ลอตเตอรี่อ่ะ
อ่ามาตรวจแล้วยังไง
ตอนแรกเห็น235แล้วโยนลอตเตอรี่ทิ้งหมดเลยไม่แฟนมาตรวจอีกรอบนึง
เหรอ อ้าวโอ้โห แม่ทิ้ง 12 ล้านเลยนะ
ถูกถูก ถูกสามตัวท้ายไม่ตรวจข้างหน้าเลย ดูแต่ท้ายมันน่ะท้ายมันน่ะ
อืม
เลขสามตัวท้าย
อันนี้มันเป็นอุทาหรณ์เลยนะถ้าหากว่าเราเห็นแต่3ตัวหลังนี่อย่าเพิ่งทิ้งนะไม่แน่นะ3ตัวหน้ามันจะตรงเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นอุทาหรณ์สอนเพื่อนๆเลย
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแล้วตรงๆแล้วทำไงให้แฟนตรวจแล้วเราตรวจอ๋อทิ้งเราทิ้งไปแล้วเหรอแล้วยังไง
นั่นแหละก็ พอดีมาตรวจอีกรอบนึงเขาบอกแฟนถามว่าข้างหน้ามันมีอะไร มีตัวอะไรมั่งนะเขาว่าอย่างนี้หนูก็เลยมาตรวจดูอีกรอบนึง เป็นอะไรนะข้างหน้ามัน369ใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
อืม
639235บอกว่าอู้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้กรี๊ดเลยเหรอ
ก็บอกว่าหลวงปู่ไป สลับเลขตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ว่าอย่างนี้เลยมองรูปหลวงปู่เลย
เหรอ โอ้อ๋อที่แรกไม่รู้เหรอมันหรือว่าเรา
639235โอ้ตกใจ
เออ
ถูกได้ไงเราไปขอบอกว่าตอนเดือนอะไรนะเดือนสิงหาน่ะ
อืม
ไปไหว้หลวงปู่อีกรอบนึงใช่ไหมก็บอกหลวงปู่ว่าสองตัวไม่เอานะหลวงปู่
ตอนนั้นที่ไปไหว้หลวงปู่อีกรอบไปไหว้ที่ไหน
ไปไหว้ที่นี่แหละวัดไพพนาน่ะ
วัดไผ่พัฒนาอ๋อ
ค่ะก็บอกว่าหลวงปู่สองตัวไม่เอานะสามตัวไม่เอานะจะเอารางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
จ้า
โอ้โหเอาใหญ่เลย
จริงๆแล้วก็ โควิดไงเขาปิดเขาน่าจะข้างนอกเขาไปขายของนะเขาเหมือนจะปิดวัดอ่ะแต่ก็
อืม อืม อืม
มีคนเข้าไปอยู่ ก็คนน้อยไงวันนั้นได้
อืม อืม
ไปสบายใจเลยวันนั้นน่ะ แฟนพาเอาถุงไปโกยเอาตังค์เลยวันนั้นน่ะโกยใส่ถุงแล้วก็เทใส่รถเลยท้ายรถเลยให้เต็มเลย
เอาตังเทอะไรนะ
โกยเงินน่ะโกยเงินเปล่าๆที่วัดน่ะนะ
อืม เออ
เคินว่ายังไงวะ ขอหลวงปู่ไงบอกว่าวันนี้จะมาขอทุนไงมาขอทุนน่ะเหมือนเราโกยเงินใส่ถุงอ่ะ
อืมอืม อืมอืม อ่าอ่า
โกยแบบเปล่าๆนะ
อืมอืมอืม
โกยอากาศน่ะโกยใส่ถุงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหมือน
เหมือนเราเห็นคนอื่นเขาทำนะ
ใช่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 อ๋อเหมือนกับ
<laughs>
ที่บ้านลุนเหมือนกันที่คนไปทำว่าเอาหาอะไรโกยโกยอากาศใส่ถุงมาเอาเงินเอาทองกลับบ้าน
ค่ะ ใช่ใช่เต็มแล้วหนูก็แบกใส่บ่ามาเลย
อ๋อ เหรอ
แล้วก็บอกหลวงปู่ว่าหกสามตัวไม่เอาสองตัวไม่เอาจะเอารางวัลที่หนึ่ง จนลุงข้างบ้านเขาขำอ่ะ
อืม เอาละ
นะครับ
เออ
นั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ
เพื่อนๆภายในช่องฟังและจำเอาไว้นะไปถึงวัดไพรหรือว่าบ้านลุนหรือว่าวัดเทพสรธรรมารามบายทึกเจียที่ปทุมธานีเอากระสอบใหญ่ๆไปใส่นะ
ใช่
<laughs> แล้วก็เอาโกยโกยอากาศนะบอกหลวงปู่เอาเงินใส่กระสอบเอาเงินใส่ถุงไปกลับบ้านเอาละมันไม่แน่นะ
ใช่ อ่า อ่าค่ะ ไม่แน่จริงๆไม่แน่จริงๆหลวงปู่ช่วยนะบอกบางทีเราบอกว่าหลวงปู่ช่วยอย่างง้นอย่างนี้ท่านก็
<laughs> เออ อืม
มาเข้าฝันนะ
เหรอ
มาช่วยหลายรอบแล้วหนูอ่ะ
เหรอ แบบไหนบ้างอะแบบไหนบ้าง
เวลาแบบตังเราหมุนไม่ทันอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่มีที่หาแล้ว
เออ
เราก็บอกว่าหลวงปู่ช่วยหน่อยท่านก็มาเข้าฝันแฟนมานั่งรถมอไซค์
อืม อืม
ถูกโต๊ดงวดนั้นได้เป็นแสนน่ะ
เหรอ
อีกงวดหนึ่งอ่ะ
โอ
งวดที่ออกอะไรนะ725หรือ752งวดนั้นน่ะ
้ เหรอ
แฟนก็ถูก
โอ้ยถูกแซงไปเยอะเหรอ
แทงได้ตัวเยอะอยู่
เหรอ
แต่เราเล่นเล่นไม่ค่อยเยอะตังค์ไม่ค่อยมีแต่ก็ได้เยอะอยู่งวดนั้นน่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าปู่มาให้บ่อยเลยเออ
ปู่มาให้บ่อยแล้วเราก็ไหว้หลวงปู่บ่อยๆไง
เออ อืมใช่
วันพงวันพระก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ปู่ชอบให้ไหว้พระวันสวดมนต์วันอังคารนะ
สวดมนต์วันอังคาร
ใช่ใช่ที่พระอาจารย์เทียนชัยบอกว่าหลวงปู่มาในนิมิตแล้วก็มาบอกว่าให้สวดมนต์วันอังคาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพราะว่าที่วัดเทพสรธรรมารามของพระอาจารย์เทียนชัยก็จะมีการสวดมนต์ทุกวันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารตอนเย็น
ค่ะ วันอังคารตอนเย็น
ก็จะมีโรงทานแจกอาหารการกินให้กับคนที่มาสวดมนต์ทุกวันอังคาร
ค่ะ แฟนเขายิ้มแฟนเขายิ้ม
อันได้ยินเหรอ
แฟนก็อยู่ใกล้ๆหนูเลยแหละแฟนเขาชอบไหว้พระอะไรเงี้ยเขาพูดเก่งกว่าหนูอีกหนูไม่ค่อยพูดเก่งแต่ว่าหนูอะเห็นหวยไงหนูก็เลยแบบ
<laughs> อ๋ออ๋อ อืม อ๋อ ละ อ่า อืม อ๋อ
เหมาไง แฟนเขา
<laughs>
สวดตรงนั้นตรงนี้เขาเก่งไงแต่หนูเป็นแฟนเขาเขาก็ค
เออ เออ เออ
อยชี้แนะคอยบอกคอยอะไรให้หนูทำตามไงก็ผลพลอยได้ไปด้วย
ดีดีดีเออ ใช่อยู่ด้วยกันใช่ใช่ก็ต้องประคับประคองกันไปนะเออ
ค่ะ
อืมเอามายืนมาแอบฟังความลับซะแล้วบอกไปแล้วเนี่ย
ยืนยิ้มอยู่น่ะยืนยิ้มอยู่ตอนแรกหนูว่าจะไม่คุยหนูคุยไม่ค่อยเก่ง
<laughs> เหรอนี่ยังคุยไม่เก่งอีกเหรอ
ก็เลยไม่อยากคุย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เริ่มจะคุยเก่งแล้ว
<laughs> เหรอเออไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
อื มเออแล้วก็คงจะปลอดภัยเพราะว่า หลวงปู่ช่วยคุ้มครองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอยู่แล้วสบาย
น่าจะปลอดภัยเพราะว่าไอ้ทำบุญไป2 ล้านแล้วหลวงปู่คุ้มครองแล้วหลวงปู่จะให้ทำบุญต่อไปไง
เออใช่ใช่ โอเคจ้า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  แม้จะทำมาหาเลี้ยงชีพ ด้วยการตำส้มตำขาย อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆแต่ความศรัทธาในหลวงปู่สวงนั้นยิ่งใหญ่นัก ทำให้ทั้งคู่ หมั่นปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่สวงอยู่เสมอ จนกระทั่งภรรยาเจ็บป่วย ก็ได้ขอให้หลวงปู่สวงช่วยเหลือ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมาก และแล้วทั้งสอง ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลวงปู่สวง นั่นอาจจะด้วยความศรัทธา ที่ทั้งคู่มีให้กับหลวงปู่ ทั้งยังหมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของหลวงปู่สวง และมีบุญสัมพันธ์กันมา ทำให้หลวงปู่สวง ประทานรางวัลที่หนึ่ง ให้ตามที่ขอ แต่ละคน บุญวาสนาที่สั่งสมมา แตกต่างกันออกไป ฉะนั้น ขอให้ทุกท่าน มั่นสั่งสมบุญในชาตินี้ เพื่อติดตัวท่าน ไปในทุกๆชาติ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ